กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่ผู้สู่คน บ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคำหวาด ชาแนล เด้อ มื้อนี้คำหวาดย่างมื้อหน้าได้นี่พี่น้องเอ้ยนี่ฮอดป่าไผ่แล้วนี่กำลังสิข้ามห้วยเด้อพี่น้องเด้อนี่ ทางเมื่อไร่เมื่อนานี่ก็ยากเจอแต่อุปสรรคเลยพี่น้องเอ้ยจักสิข้ามน้ำข้ามห้วยได้หรือบ่นี่ช่วงนี้ก็ฝนตกนี่ป่าไผ่ได้นี่คำหวาดบ่เอาหรอกหน่อไม้มื้อนี้ฮะนี่มีแต่ป่าไผ่เด้อพี่น้องเด้อนี่ฝนตกลมแห้งนี่เบิ่งแหน่พี่กอไผ่ล้มทับทางมาได้พี่น้องเอ้ยคำหวาดก็บ่เอาหรอกหน่อไม้มื้อนี้เอาก็เอาเมื่อยากหลายพี่น้องเอ้ยเพราะว่าคำหวาดสิได้ย่างเมื่อหน้านี่บูป่าบูดีเมื่อนี้พี่น้องเอ้ยเจอแต่อุปสรรคจะได้ได้บ่ฮะได้บ่หน่อไม้บ่เอาก็จังวะโอ้หน่อไม้ก็มีเด้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าคำหวานบ่เอาหรอกช่วงนี้เอาชีวิตรอดก่อนพี่น้องเอ้ยโอ้ทางนี้ก็มาหาการฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คำหวาดเด้อพี่น้องเด้อคำหวาดก็บูป่าอย่างหนักเลยนี่ทางเมื่อหน้านี่ข้ามน้ำบ่นี่น้ำก็บ่ได้แห้งเท่าเนาะฮะนี่ข้ามได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อเห็นบ่พี่น้อง ถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเฮาเบิ่ง น้ำห้วยเด้อพี่น้องเด้อ นี่น้ำไหลใสสะอาดเด้อนี่พี่น้อง นี่ ได้อยู่ น้ำดีขนาดเด้อพี่น้อง น้ำไหล ใสดี มาแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ ผู้ ข้ามห้วยมา ถ่ายบรรยากาศถ่ายธรรมชาติให้พ่อแม่พี่น้องเขาเบิ่งนี่ ทางเมื่อหน้าคำหวาดนี่โอ้โหดขนาดเด้อพี่น้องเอ้ย เอาการคือกันเด้อพี่น้องเอ้ย คำหวาดกาสิหยุดคลิปไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ถ่ายพ่อแม่พี่น้องเขาเบิ่งเป็นระยะเป็นระยะเด้อพี่น้องเด้อ นี่แตะป่าไผ่นี่ เด้อพี่น้องนี่ คำหวานมาฮอดทุ่งไร่ทุ่งนาเด้นี่ แต่ว่าบ่ทันได้ฮอดนาคำหวาดดอก คำหวานไปเอาบักบักบักขามก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นี่เห็นบ่ทุ่งไร่ทุ่งนา ส่วนนี้ก็สิถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเขาเบิ่งนี่
เอาบักขามก่อนจักบาทมันสิส้ม
ขึ้นเอาเลยบ่
ขึ้นได้บ่ขึ้นได้ดอกตำ บ่มีแต้นบ่
นี่เด้บ่ต้องขึ้นดอกนี่เด้มันหักลงนี่ นี่น่ะนี่เด้ อืม ฮะ ย่านงูเขียว
บ่มีงู
นี่นี่จ้องเอาต่ำๆนี่โดด เออพี่น้องเด้อนี่เห็นอยู่บ่นี่บักขามนี่โอ้ยสมอมืดแท้ โอ้บ่เห็นดอก ใส่ อืมเอามา เอาไปกินส้มก่อน เห็นอยู่บ่ มืดบ่
เห็น
เอาหลายบ่
เอาหลายเติบอยู่ เด้ เดี๋ยวต่ำๆนี่
ฮะ เด้อพี่น้องเด้อนี่เห็นบ่บักขามนี่นี่เอามากินสมกันเด้อ หลายจำได้ปะ
เด้แถวต่ำๆแถวนั้นได้บ่
ฮะ พอได้มั้ง กินบ่เบิดหรอก นี่บ่พี่น้อง นี่ กินบ่เบิดหรอกพอได้ สองคนกิน
เด้แถวต่ำๆนี่นี่นี่
ใช่ โอ้ตำจะได้ไม่สิจองละ
เออ
เอา ได้ใจจะเวิ้ง อืม
ดีมากนะฮะ
ใช่
ผัวนั่นเอาซ้ำนั่นก็พอซ้ำสองผัวฮะ
พอแล้ว พอแล้วเด้อพี่น้องเด้อนี่ นี่ขามบ่ต้องซื้อเด้อพี่น้องเอ้ย คือนโรอยู่กกเฮาเองนี่ นี่ได้เป็นครูพี่น้องเอ้ย ได้เป็นครู
ใส่คู่ ใส่คู่อะไรเป็นคู่
เออก็บักขามนี่ แบบบ่ต้องซื้ออยู่บ้านเฮาหากินอยู่แบบธรรมชาติ
ถามว่าบ้านบ่
นี่ มีธงไฮ่ธงนา นี่
ครบบ่
พี่น้องเอ้ย ไป ธงไฮ่ธงนามีเป็ดมีไก่นี่ อยู่แบบธรรมชาติเศรษฐกิจพอเพียง คำหวาดก็สิหยุดคลิปไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวไปต่อกันใหม่เด้อ เพราะว่าคำหวาดยังสิ ย่างเมื่อหน้าคำหวาดเดี๋ยวนี้ ยังอยู่ไกลเด้อพี่น้องเด้อ
เออก็ดอก
มาต่อกันเด้อพี่น้องเด้อนี่มาฮอดแล้วทางเมื่อหน้านี่ถนนใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ย นี่ ไกลสิฮอดหน้าคำหวาดแล้วอีกบ่ไกลเด้อพี่น้องเด้อนี่ นี่ เห็นบ่ลักไฟฟ้านี่พี่น้องนี่ ลักไฟฟ้า นี่ถนนใหญ่แล้วนี่เด้อพี่น้องเด้อ เสียงงัวลังกะลงโคงเคงอยู่เด้อพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเขาเบิ่ง อยู่ภูอยู่ผาอยู่ป่า นี่ คอมเมนต์กันเข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าว่าฝนตกดีหรือว่าตกบ่ดี อยู่ฝั่งลาวนี่ฝนตกดีได้นี่ตกทุกมื้อทุกวันเลย ตกแบบ ธรรมดาคำหวาดก็บ่ได้ว่าดอกอันนี้ลมน้ำได้พี่น้อง ลมแห้งเป็นแห้ง แม่นหยัง ฮะ ในบักแตะ นี่กูบักแตะเด้อพี่น้องเอ้ยนี่เคยกินบ่ กูบักแตะ นี่ใส่ล่ะ ก็ก็คือบ่มีคนกิน ฮะ
บ่มีคนเก็บของเขาบ่เก็บ
ใส่พี่น้องเขาเบิ่งเลยเบิ่ง
บ่อยากเขาก็บ่กิน
มีจักนายใส่นี่บ่
เอาไปจีเอาไปเผา
เอาไปจีก่อนบ่
เผากินข้างในบักขาม
คือกันก็ได้บักขามเด้อพี่น้องเอ้ย
แต่ว่ามันแสบกว่า
นายบักแตะเด้อนี่เด้ๆกกมัน เด้อพี่น้องเด้อนี่ อาจสิบ่เห็นดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันสูง เห็นแต่กกนี่แหละ
นี่หมากมัน
ใส่นี่เด้ หมากมันก็สิเป็นแบบนี้นายบักแตะนี่มันโดนลง กล้วยบ่ได้กินบ่
กล้วยกินบ่ได้
มีรถเขาจอดอยู่เด้อเขามาให้มานะคือกันเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ นี่บรรยากาศธรรมศาสตร์ นี่ ฝนใกล้สิตกอีกแล้วพี่น้องเอ้ยนี่เห็นบ่มืดมาอีกแล้ว น่าสิตกประมาณเย็นๆนี่แหละ ฟ้าฮ้องอยู่ ฝนตกดีขนาด
เห็นบ่
หึ
เห็นบ่
เด้ๆๆนี่นี่ นี่เด้ หาปากอยู่นี่เด้ นี่ ใส่ละ นี่ คือก็น่าประคามดูพี่น้องเอ้ย
ถือฝนมันก็เปียก นี่ให้นะ
นี่เด้พี่น้อง นี่ เห็นบ่พี่น้องนี่เด้
นี่มันเกิด
นี่เด้แตกหน่อได้
นี่เป็นกกละ บ่ได้เอามาปลูกเนาะ
นี่เด้เป็นกกเอาไปปลูกใส่
ปลูกใส่ข้างเฮือนเฮา
เป็นโฮม
เอ้าปลูกสาว
เราเอาเมื่อปลูกที่อย่ามันเกิดอะไรเบิ่งเอา
ตัวนี้ฮะ
อืมมันแตกเลยแล้วก็เอาตัวมึงนึงนี่ ไปใส่น่ะ
เต็มแล้ว เรียกเมื่อกาก็ได้
เวลาเพิ่นหล่นลงนี่เพิ่นก็แตกออกเด้อพี่น้องนี่
ไปแหละ
นี่ นี่
แก่
ในแตะ เดี๋ยวคำหวาดสิลองเอาไปปลูกเบิ่ง ว่าสิเกิดบ่พี่น้องเอ้ย ลองไปปลูกเบิ่ง เอาเอาใส่คุ
ใส่ถุงจะติ
บ่ได้ดอก ใส่คุเนาะ
เออใส่กูตัวตัวมันเป็นกบ
อืม
ตัวมันเป็นเม็ดเป็นไหนค่ะ ใส่หมก
อืม
เอาเหีย
อืม ว่าสิไปจักได้ว่าสิเหี่ยหรือบ่เหี่ยเนาะ ทางไปยังไกลอยู่ได้พี่น้องเอ้ย คำหวาดก็สิหยุดคลิปไว้ก่อนเพราะหนทางยังอีก ยังอีกไกล เดี๋ยวสิถ่าย ถึงหน้าเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อนี่ นี่ครับบาดหอดหน้าแล้ว เห็นบ่ตูบหน้า ประตูเขานี่ก็แน่นอนแต่แท้ได้นี่พี่น้อง ประตูอัตโนมัติ กว่าสิปลดไหล ปิดหน่อยที่ฮอดเที่ยงแล้วนี่ เรียบร้อยนี่ เที่ยงก็เที่ยงหน่อยๆ นานๆที่เรามาอยู่เด้อพี่น้องเด้อนี่ เที่ยงแล้วก็มี ทงไห้ทงหน้าน้ำเด้อพี่น้องเด้อนี่ เห็นบ่ ไห้ทงหน้า ถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเขาเบิ่งทงไห้ทงหน้า กอกสูบน้ำ กกบักม่วงโอ้ยกกม่วงนี่มันอมน้ำได้นี่ เนาะ ปล่อยน้ำออกนี่ นี่กกม่วงอมน้ำนี่ สิบ่ใหญ่แล้วแหละพี่น้องเอ้ย
ได้กูขาว
นี่กกบักพร้าว คำว่ามาปลูกใส่นี่ใหญ่แล้วเด้พี่น้องเอ้ยนี่นี่กกใหญ่แล้วได้นี่นี่เด้ นี่ปลูกปีกายนี่พี่น้องเอ้ย ปลูกปีที่แล้วนี่ใหญ่ละเด้ กล้วยก็มีเรียกว่ากล้วยเด้พี่น้องเอ้ยนี่เห็นบ่ เป็นหวีเป็นเครือเด้อนี่ เห็นบ่พี่น้องนี่เครือหนึ่ง นี่ กกที่สองนี่พี่น้อง กกที่สองนี่ คำหวาดเอามาปลูก สามสี่กก นี่กล้วย เห็นบ่พี่น้อง นี่นี่เห็นบ่ ได้กินแล้วกล้วยนี่ใหญ่แล้วนี่ มานี่ กกหนึ่งอยู่เด้อพี่น้องนี่เด้ นี่ กกหนึ่ง นี่ ปลูกบงปีกายเด้อพี่น้อง นี่ นี่ เดี๋ยวทุ่งไร่ทุ่งนาบรรยากาศบ้านนอกเฮาก็สิประมาณนี้แหละ หกแน่ นี่มีทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าแหล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามาบ้านนอกเฮาบ่มีหยังหรอกมีแต่ทุ่งไร่ทุ่งนา ถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเขาเบิ่งนี่ นี่ทุ่งไร่ทุ่งนา นั่นอยู่ข้างหลังนี่แม่น เป็นภูเด้อพี่น้องเด้อนี่ลงไปหา นี่ เห็นบ่ นี่ก็เป็นเถียงนี่ นี่ มานี่ก็ถนน เถียงนาคำหวาดนี่ติดถนนใหญ่แล้วนี่เด้ เห็นบ่พี่น้อง นี่ รอบๆนี่มีต้นกล้วย ต้นบักม่วง มีข้าวมีหยัง หลายอย่าง คำหวาดปลูกไว้แต่ว่าบ่ค่อยได้อยู่ดอก คำหวาดก็สิจบคลิปไปก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ก็ต้องขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหรือว่า เอฟ ซี เบิดสู่ผู้สู่คนที่เข้ามารับชม กดติดตามช่องคำหวาด ชาแนล เด้อ คำหวาดก็บ่มีหยังสิตอบแทนพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่ผู้สู่คน มีแต่คำอวยชัยอวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เบิดสู่ผู้สู่คนนี่แหละ ขอให้พ่อแม่พี่น้อง มีสุขกายสุขใจสบายใจเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ไปไสก็ให้ ตลอดปลอดภัยเด้อ คำหวาดก็สิจบคลิปไปแล้ว สิกราบคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่ผู้สู่คน